มาสอยมะละกอให้น้องแม่บ้านเพิ่นอยากได้ นี่ ลูกนี่ เดี๋ยวยางมันสิหล่นใส่ตรงนี้หรือเปล่าเนี่ย ถ้ายางหล่นจะบ่ค่อยดีมะละกอ อ๋อ พี่น้อง พอดีน้องแม่บ้านเพิ่นอยากได้สี่ลูก ลูกสั้นลูกยาว นี่ ลูกยาว แบบนี้ เพิ่นจะเอาสองลูก ไม่แน่ใจว่าลูกนี้มันใกล้ๆ กิโลบ่ เพิ่นว่าคิดตามเป็นจริงพี่ เดี๋ยวจะเบิ่งลูกล่างๆ ให้น้องเพิ่น ต้องคอยระวังบ่ให้ยางพี่น้อง นี่ลูกนี้ แล้วก็ลูกนี้พี่น้อง เอาลูกล่างๆ ให้เพิ่น เอาตะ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  โอ้ย ย่านเปื้อนดินกัน เพราะยางนี่แหละ ต้องไปทำความสะอาด นี่ บ่อยากให้ยางออกแล้วก็เปื้อนดินมันจะบ่ดี ค่ะ ต้นนี้ ต้นนี้เอาลูกล่างๆ ให้น้องเพิ่น อันนี้ก็เอาสองลูก เดี๋ยวนะ บ่อยากให้มันหลุดมือพี่น้อง ถ้าหลุดมือยางออกจะบ่ค่อยดี วางไว้ วางไว้ก่อน สวยนะ ค่ะ เดี๋ยวเอาต้นนี้ ลูกสั้น เดี๋ยวจะหาลูกน้อยๆ ให้เพิ่น อันนี้มันใหญ่โพด น่าจะ 7-8 ขีด เอาลูกประมาณ 4-5 ขีดนะ น่าจะลูกนี้แหละ กำลังพอดี น่าจะประมาณ 3 หรือ 4 ขีดได้ เอาไปวางไว้นี่ นี่ เดี๋ยวตะกร้ามาใส่พี่น้อง ยุงหลายพี่น้อง บ่ได้เอาหนังสือพิมพ์มาฮอง เดี๋ยวต้องค่อยๆ ประคอง คิดว่าลูกนี้น่าจะใกล้ๆ 7 หรือ 8 ขีด ลูกนี้น่าจะใกล้กิโล อันนี้ก็ 7 ถึง 8 ขีด เดี๋ยวไปชั่งเบิ่ง อุ้ย ยุงกะหลายพี่น้อง ต้องฟ้าวเข้าบ้าน
2035年以降に発売される新車すべてを電気自動車にするように指導されていますが、ガソリン車がなくなるわけでは。